วัตถุโบราณเจ้าคุณปู่ เก็บสะสมมานาน เป็นมรดกตกทอด ที่ไม่อาจลืมเลือน จากเสื่อผืนหมอนใบ เตาและกระทะทองเหลือง ส่งต่อมาเป็นทอดๆ ได้ประกอบสัมมาอาชีวะ จนได้เป็นแบบทุกวันนี้ ก็เพราะสิ่งโบราณอันนี้แหละครับ ช่วยให้ยืนหยัดสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินได้ เดินมาจนถึงบัดนี้ได้ เพราะเตาทองเหลือง กระทะทองเหลือง สิ่งสมบัติล้ำค่า